ตอนเช้าเลยนะคะเหมือนเดิมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมงานกันอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ เริ่มต้นนะคะช่วงเช้า 9 โมงครึ่งเนี่ยเราจะมีการเสวนากันก่อนเลยค่ะ กับหัวข้อ Empowerment และสื่อสร้างสรรค์ค่ะ พลังใหม่ของศักยภาพคนพิการนี่
โอ้ นะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็จะมาเติมเต็มพลังนะครับ แล้วก็ต่อยอดความรู้ด้วยนะครับสำหรับคนทั่วไปก็สามารถมารับฟังได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่จะมาร่วมเสวนาเนี่ยมาจากหลากหลายวงการค่ะ ทั้งวงการผ้าไทยแล้วก็แฟชั่น นะวงการผู้เชี่ยวชาญอาหารแล้วก็ยังเป็นพิธีกรด้วยนี่
ว้าว
เดาถูกไหมเดาถูกไหม
เขาก็คือ
เขาเป็นเชฟ บุ๊ก
เชฟบุ๊ก
นะคะรวมไปถึงนะคะยังมีอินฟลูเอนเซอร์คนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าเป็นอินฟลูด้านอาหารนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีผู้แทนสื่อมวลชนจะมาร่วมพูดคุยเรียกว่ามาจากหลายวงการเลย
ครับนะช่วงบ่ายช่วงอะไรมีอะไรอีกฮะลองเล่ามาเลยฮะ
นะคะ การแสดง
ครับ
มีตั้งแต่การแสดงฟ้อนขันดอกเต้นกำรำเขียวฟ้อนกะลากระโปอ่านถูกใช่ไหมกะลากระโป
ครับ
แล้วก็จะมีระบำชนไก่ด้วยนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นสี่ภูมิภาคเลย
ถูกต้องนะคะรวมไปถึงเนี่ยพรุ่งนี้นะคะจะเจอกับน้องๆจากมูลนิธิ
นะครับ
Five for All อีกเช่นเคยแต่ยังไม่รู้นะว่าเขาเตรียมการแสดงอะไรมาต้องมาชมพรุ่งนี้
ครับ โอ้พิเศษกว่าเดิมแน่นอนครับ
ถูกต้องนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งวงดนตรีนะคะกับ S2S นั่นเองนะคะมันจะอ่านเป็น S25 ซะแล้ว
ครับ
มองตัว S เป็นเลข5นะคะนะคะนอกจากนี้นะคะช่วงบ่ายค่ะจะมีอีกหนึ่งการเสวนาค่ะเป็นเรื่องของจากแรงบันดาลใจสู่การจ้างงานนะ
ครับ
โมเดลธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของคนพิการค่ะ
โอ้นะครับแล้วก็มีศิลปินแน่นอนครับน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับจะมารอพบกับทุกท่านครับแต่ว่าตอนนี้ครับอีกหนึ่งโชว์พิเศษของเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันครับขอเสียงปรบมือต้อนรับแสดงโชว์มายากลคลาสสิกกันเลยครับ